สวัสดีครับพวกเรา ZEKOS_channel วันนี้เรามาต่อกันคลิป ของ ชุด D S D ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่
ใช่ครับผม
สีเขียวกับสีเหลืองว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะไปรับชมกันเลยครับผม
ลุยกัน
สับการ์ดสับการ์ด
ถามให้ละเอียดนะครับ
ป่าพงไพรกับ อัศวิน
ถามเต็มเด็กเลย ไม่รู้จะการไหวหรือเปล่า อุ้ย อยู่ๆเป็นตัวไหนมาได้ไง อ่ะขอเปลี่ยนสามใบแล้วกัน
ใบเดียว
อุ้ยแย่แล้ว เฮ้ยมากับฟ้าเลยอ่ะ
จุ๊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 
ผมมีการรับอยู่ มาหาหาคนเริ่มก่อน
โอ้สิบ
เกินไป โอ้โห
ได้เลือกคนแรก
เรียบร้อย แล้วเราเป็นการ
stand up vanguard ก็ turn การ์ดหนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่ง ride มาแล้ว
โอ้โหจั่ว ทิ้งหมา ไลท์ อ่าเทคเกียร์ศูนย์ได้เริ่มหลังจั่ว โอ้โห อ่ะแปดพัน
เข้าเลย
เช็คเอ้ยยอ ตัวกันหนึ่งใบ ผ่านแล้ว
ก็ turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม ทิ้งมือหนึ่งใบ ride เทคเกตหนึ่งมันบอกว่าเมื่อถูกเกตสอง ride ทับเปิด top call หนึ่งใบ
เฮ้ยเฮ้ย
top กอง top กอง
เฮ้ย
ถ้าเป็น normal unit ให้เอาลง rear guard ถ้าเป็นถ้าไม่ใช่ให้เอาเข้า soul
โอ้
อ๋อ
โอ้โห อยากได้ตัวตี
เดี๋ยวดิ
ไม่แห่ผมอีกแล้วเกิน
พลังแห่งป่า สิบ vanguard
อ่ะปล่อยโอ้โห
สิบ vanguard
อ่ะผมให้มิดก็ได้อ่ะ
เช็ค นี่ อ่ะสิบแปด vanguard
ไอแดมก็ได้
แล้ว
เอาเถอะผมครับตัวหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ไลท์จากไลท์เด็ก อ่าเทคเกียร์หนึ่งถูกเกียร์สองแล้วครับแต่การเกียร์สามสองใบ โชว์อะไรดีวะเนี่ย
ขอเอาบ้างขอเอาบ้าง
อ่ะ แล้วก็เปิดท็อปคอคอครับ ฮึบเฮ้ยเฮ้ย เข้า บาเตียน น้ำยอน อ่ะผมแซกก่อน
เสร็จเสร็จ
อ้าว อ่าไปไปไป
<laughs> เข้าเลย
เช็คคิ้วโอ้ไม่ผ่านเลย
เอา turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
เป็นไงผมเกรดสามลงมาเลย
โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง มาทิ้งมือหนึ่งใบ ไล่แมกโนเรีย skill เกรดสองมาถูกเกรดสามไล่ทับ soul blast หนึ่งเปิด top call ถ้าเป็น unit ให้ลงสนามถ้าไม่ใช่ให้นำขึ้นมือ โอ้
โหโห
โหมือบล็อกจัด เอาเรื่องเอาเรื่อง
คุณขี้โกงผมหรือเปล่าครับ
ไม่มีไม่มี
เอาอีกแล้วโดนอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมตกทิ้งไปเดียวคุณก็สยอง
อ่ะ สิบ vanguard
อ่าห้าพัน
สิบสาม vanguard
มาเลย
twin drive เช็คหนึ่ง เช็คสองไม่มี
ฮึบโอ้โห
อ่ะ skill แมกโนเลียเมื่อจบตี จิ้ม unit หนึ่งตัวจากแถวหลังตีแถวหลังได้
โหแย่ละ
อันนี้สิบแปด vanguard
ผมรู้เท่าไหร่
อันนี้มาใช้เทคก็จะบวกอีกหมื่นเป็นยี่สิบห้า ตี soul blast หนึ่ง บวกอีกหนึ่งหมื่นเมื่อตีจากแถวหลังเป็นสองหมื่นห้า
โอ้ปล่อยเลยฮิว
ผ่านแล้ว
เอาเถอะผมละ ดูหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง โอเค ไลท์ สกิลนี่ถูกไลท์ทับ โชว์สามสามใบ จั่วการหนึ่งใบ ก็ สกิลมุลสนามชาร์จสอง โซบัสหนึ่ง คอการ์ดจากมือหนึ่งใบ ถ้าคอเกตสามจั่วสอง โอ้ สกิลนี่นำเข้าโซ่เลือกหนึ่งตัว ได้หนึ่งหมื่นชี้ให้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ตอนนี้เกียร์สามทุกตัวบวกสองพัน อ่ะให้
แล้วพลังพลัง
นะตีเลยแล้วกัน ถ้ามียูนิตเกียร์สามสามไว้ได้อีกห้าโอเคหนึ่งสองสาม มันไม่ได้บอกไปอื่น ก็ตีเลย
สามหมื่นพอดี
ใช่
ไม่โอกาสละการ
ก็ดีอยู่อ่ะสิบห้าแบบ
เข้าเลย รับเลย
เอ้าถึงแล้วผมแล้ว เอ้า
โอ
อุ้ย้
double สามเช็ค front
อ่าสกิลเมื่อไรเช็คพบเกียร์สาม
แถวหน้าออฟ
ทิ้งมือหนึ่ง ได้หนึ่งมือ โอเคโอ้ได้โอ้แถวหน้าเอาหมดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อุ้ยตีไม่เข้า
<laughs>
มานะมาที่ออน อ่ะ นี่เข้า
ในการนี้
นี่เลย ผ่านแล้ว
ก็เทิร์นโอกาสหนึ่งใบ เผลอโซดาอะไร
คิดว่าเขาจะไม่มีนะ
ให้เจอการหนึ่งใบ เอาแหละครับมหากรรมหกเวฟจะมาแล้ว อ่าแมกโนเลียโจมตีก่อนเลยจ้าสองหมื่นสามพันโจมตีใส่แวนการ์ด
ผมก็ต้องไว้ทิกอ่ะ ผมอยากได้ทิกว่ะปล่อยเลยแล้ว
โอเวอร์
โอ้โห โอ้โห เวรกรรม โอ้โหร้อยล้านไม่มีด้วย
อ่าตอนนี้เรายังไม่ได้ทำลูกเต๋าร้อยล้านเนาะอันนี้แทนไปก่อนร้อยล้านเทคโอเวอร์เมื่อเช็คได้แจกหนึ่งตัวร้อยล้านแล้วจากนั้นเทคเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งตัวร้อยล้าน <laughs> ไออย่างนี้
แล้วก็เอาออกเกมจวน
เอาเกมได้จวนหนึ่งจากการหนึ่งใบ จากนั้น
เอาแย่แย่เกิน
เช็คคี
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
คี
นี่ไม่ได้คิวผมแพ้แล้วเนี่ย
คีพลังให้ เอ่อให้นี่ละกันอ่า สอง damage
หนึ่งใบ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห อ่าจากนั้น skill แมกโนเลีย สองหนึ่ง
โอ้โห
เลือก unit หนึ่งใบได้บวกห้าพันถ้า turn
ไม่ได้หนึ่งตัวเลือก
เออใช่ไม่หมายเลือก unit หนึ่งใบได้ห้าพันถ้า
อ๋อ
turn นี้เคยทำการ Persona Ride ก็จะได้สามใบและตีจากแถวหลังได้
แย่ละ
อ่าอ่ะให้นี่โจมตีก่อนเลยสองหมื่น
กาไม่ไหวว่ะผมต้องวัดเลยอ่ะ ไม่ได้เท่าไหร่นะ
สองหมื่นสองหมื่นขอหมื่น
อ่ะ
อ่ะสองหมื่น หนึ่งร้อยล้าน
โอ
เอ้อ
โอ้เขาได้ over อ่ะ over ผมอยู่บนมือแล้วอ่ะ อะไรครับเนี่ย
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป การปะทะกันของ ดี บี เอส ศูนย์สาม และ ศูนย์สี่ จบไปไปไม่เอ่ย
มาโม้ผมครับไม่แปลกหรอก
พูดไม่ออกเลย
โม้ไป โอ้โหทำไมผมไม่ออกวะ ผมจะพีจีมาเดียวไงไม่งั้นผมก็กากคุณไหวแล้ว ไปปิดคลิปดิ
ถ้าอ่า ตอนนี้เหลืออีกสีหนึ่งก็คือสีเทา ไว้รอดูว่าสีเทาจะ เจอกับสีไหนนะครับ
นะครับ
แล้วพรุ่งนี้วันนี้พวกเราไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ